สวยมากเลยดอกนี้ สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้สติ๊กก็พามาป่า พามาป่ามาดง
มาหาเบิ่งดอกกระเจียวเพิ่นว่ามีพอได้เก็บ แต่ว่าบ่รู้สิน้อยสิหลายส่ำใดเนาะ
ครับผม หา หาไปเรื่อยๆเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
ได้อย่างกสิพาพี่น้องเก็บมานั่นครับ นี่เพราะว่าบ้านอุ๊ยดืนบ้านเฮาฝนตกเนาะ
เฮ็ดลอยออกให้ในแม่เนาะ
<laughs> เขียวขจีเลยอืมสงกรานต์ปีนี้บ้านเฮาบ่ได้แล้งเด้อ
ใบอย่างพี่น้องนี่ ยอดอย่างน้องบ้านสติ๊กเอิ้นสมโล มันจะมีชื่ออยู่สติ๊กเห็นอยู่นี่พี่น้อง นี่ดิ เอาไปเอาไปกินกับป่นกับลาบกับอย่างก็ได้นี่บ่เค็มมันออกรสชาติเปรี้ยวๆเอ้ยมาบ้านเลยนี่ยอดเปรี้ยวๆบ่แม่น
อืม อืมเป็นแตกยอดใหม่ ส้มโล แม่นบ่ว่าไปเลย
แม่น
แม่นบ่อ่า
สมโลสมลมสมโลครับอืมเปรี้ยวลองยำเบิ่งเอาตัวใส่แกงเห็ดต้มปลาอย่างก็ได้จ้ะ
อืม
หน่อเพชรเขาออกหน่อออกหน่ออยู่บ่อืม
เนาะ
บ่ออกบ่
ป่าเพกหน่อเพกจักเลยต้องเบิ่งข้างในเผื่อมี
สำ สำรวจป่าเนาะ
ไปพี่น้องเดินลุยกันสำรวจครับที่มีอย่างไรเราเก็บอยู่บ่
ไป พี่น้องเราได้เห็นดอกกระเจียว
<laughs> เด็กดอกกระเจียวแล้ว
ดอกแรกดอกแรก
ดอกแรก
นี่ดิ
ที่ไหน
นี่ดิ
คิดยังไม่เห็นเลยอืม
มันหายากเด้บ้านสติ๊กมันบ่ค่อยหลายจ้ะ
อืม
นี่ดิดอกแรกดอกแรก
กระเจียวป่า
บ่แม่นดอกกระเจียวป่าดอกกระเจียวธรรมดานี่แหละ
มันอยู่ในป่า
มันถ้าบอกเคนว่าดอกกระเจียวป่ามันก็ต้องมีดอกกระเจียวบ้านมันบ่ได้ดอกกระเจียวอย่างเดียว
บ่ โอ้ไปเลย
เอาไปเลยบอกเคน
พาเข้าป่าแล้วว่าแต่ป่าแล้วเนาะ
นี่ดิ
งามเนาะ
ดอกแรกดอกแรก
เรื่อยๆพี่น้องบ่คิดท่านยังบ่เห็นเลย
ใส่กระมอง
บ่คิดสังเกตบ่เป็น
มันบ่หลายจ้ะบ้านสติ๊กแต่ก็เจอเรื่อยๆจ้ะไปหากันต่อ
บ่ ไป ต่อเดินเรื่อยๆพี่น้อง สาวติ๊กเจออีกแล้วพี่น้อง
ดอกกระเจียวแดง ดอกที่สอง
ดอกที่สอง
แถวนี้มันสิมีหลายอยู่นี่เบิ่งจากอันนี้มัน ใบมัน
อืม
นี่ดี ดี
โอ้ขึ้นมาแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวใบเพิ่นกะ ดอกที่สอง <laughs> ก็ยังดีที่เจอเรื่อยๆ ไปเดินต่อ โอเคสังเกตดีๆเด้อดอกมันจะเป็นสีแดงๆจ้ะ
จ้า พากันย้ายป่าหรือย้ายดอนพี่น้อง แวะมาเบิ่งป่ายูคา ฝนตกเผื่อเฮ็ด เฮ็ดยูคาหรือเฮ็ดผึ้งขมออกเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้าเพราะพี่น้องว่าถ้ามีต้นยูคาฝนตกหลายมือเลยเผื่อมันออก
ก็เลยพากัน
ก็เลยแวะเบิ่ง
แวะเบิ่งเดินเรื่อยๆพี่น้องคนนะ
ออกจากป่าเก่าเลย เฮ้ย โอเค ดอกกระเจียวขาว พี่น้อง ปาด โอ้ยเป็นบุญตา
อ๋อ มีสีขาวกับสีแดงเนาะ
นี่แหละบอกเคนดอกกระเจียวขาวเป็นแบบนี้แหละ พี่น้องดอกกระเจียวแดง
<laughs>
แต่อีตน ได้สองดอกย่างทั่วโคกนึง นี่แหละดอกกระเจียวขาวค่ะโอ้ค่อยๆค่อยๆ
อืม เปิดให้หน่อย
บอกเคนบ่เคยเห็นจากเทื่อได้เนาะ
อืมบ่เคยเห็นจ้ะ
ครั้งแรกของบอกเคนที่ได้มาเก็บได้นี่เนาะ
ครั้งแรกเลยที่ได้เก็บดอกกระเจียว
โอ้ยมีดอกกระเจียวขาว โอ้โหค่อยๆเด
อ้ืม
โอ้ให้ได้จักสิบดอกพอได้กินนะแม่
<laughs> เด
สามดอกแล้ว มีรุ่น
แดงสองขาวหนึ่ง
มีรุ่นมีรุ่นป่านี่แสดงว่า
มีลุ้นมีลุ้น
ต้องมีหมู่แหละ
สำรวจต่อ
สำรวจต่อหาต่อ
สาวติ๊กเจออีกแล้วพี่น้อง กระเจียวขาวดอนนี่
นี่
นี่มีแต่สีขาวเลย
บกไกลมากพี่น้องย่างมาก็เจออีก
ลงมาหน่อยเดียวนึง
อุ้ย กำลังอันนี้เลย
อืม
อันนี้ของแท้ดอกไม้กินได้
ดอกไม้กินได้
ได้สี่ดอกแล้วบอกเห็น หอม
หอม ดอกกระเจียวบ้านเฮา
สำรวจต่อดอนนี่มีแน่นอน
อืม มีแน่นอน เลาะเลาะเลาะ เจออีกแล้วเจอเรื่อยๆเลย
ดีใจสุดๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้เก็บหลายปีเลยดอกกระเจียวนี่
ไม่ใช่สุด
นี่เด้บอกเคน
หลายปีดีแล้วเนาะสติ๊กเนาะ
โอ้สาวติ๊กนี่ตื่นเต้น
ตั้งแต่อยู่กับบ่าวเคนบ่าวเคนก็ยังบ่เคยเก็บพี่น้อง
สาวติ๊กก็ย่านแต่บ่ได้มามื้อนี้ค่ะ
อืม
ถามคนในบ้านก็จักว่าบ่ค่อยมีแล้วเพิ่นว่านี่เด้บอกเคน
อุ้ยข้างในยังอีกดอกนึงเด้อสติ๊กเก็บดอกนี้ก่อน
ใช่ ดี
นั่นน่ะนั่นน่ะขาวขาว
จ้า ดีโอ้มีติดๆกันเล้ย
โอ กระเจียวแดงบ่เก็บบ่เห็นเห็นกระเจียวขาว
เดี๋ยวเอาใบเดี๋ยวเอาใบตองกุ้งใบตองกุ้งบ้านสติ๊กเอิญมาปูเนาะ
อืม
กันช้ำโอ้อย่างหกเนาะ
ใบตองกุ้งใบใหญ่
เข้ามาบอกเคนตามมา
ตามมาตามมา
ตามมา ต้นเพชรด้วยนี่แต่มันยังบ่ออกอันนี้
ยังบ่แตกหน่อเนาะ
ยังบ่แตกหน่อบ้านสติ๊กบ่ได้ถือไฟใหม่ บางพื้นที่ไฟใหม่มันสิ ขึ้นดี
หน่อพริก
สวยมากดอกนี้
ขาว สวยมาก
เด็ก
ขาวขนาดเลยพี่น้อง
บอกเคนเด็ดใบตองมาให้สติ๊กลองดูนี่
ใบตองกุ้งนี่บะ
ใบตองกุ้ง เอาใบสวยๆเลย
ใบตองกุ้ง
ได้กำหนึ่งแล้วอ่ะพี่น้อง <laughs> ดีใจดีใจ
<laughs> นี่ครับ
นี่แหละมาบางเทื่อหันบ่ได้ถึงยาม เพิ่นออกก็บ่ได้เก็บเด้อ ที่อื่นหันบ่จักเพิ่นอาจสิธรรมดาแต่สำหรับสติ๊กค่ะมัน
ธรรมดา
มันหายากบ้านสติ๊กค่ะพี่น้อง
แล้วก็ มันมันนานแล้วที่สาวติ๊กไม่ได้เก็บ
แม่น
เลยม่วนมีความสุขแบบนี้พี่น้อง
สอดส่องสายตาไป
ไปหากันต่อครับ แยกกันหาพี่น้อง หาในป่านี่ มีเห็ดไหนบ่ เฮ้ยมาเกเจอแล้วสติ๊ก
เจอบ่
เจอเหมือนกัน
อ่านดอกแรกของบ่าวเคน
โอ้ติ๊กเห็น ดอกแรกของบ่เค
โอ้ดอกสองเลยเนาะ
เด็ดแบบ เด็ดแบบไหนนี่สติ๊ก
ดึงขึ้นตรงๆเลยจ้า
นี่ขึ้นตรงๆเลย
เจียวขาวบ่
จ้า
ดึงขึ้นตรงๆเลย
อึ๊บอืม นี่
<laughs> สองดอกบ่าวเคนเจอดอกที่สองเพราะดอกเมื่อกี้นะบ่าวเคนเป็นคนเจอเนาะ
มอบให้สาวติ๊กเลยดอกนี้เจออีกแล้วโอเคเจออีกแล้ว
โอ้ยคือเจอก่อนแหละสติ๊กกำลังสิเห็น
ดีดีดี ดีโอเคเจออีกแล้ว
สติ๊กเป็นคนกำลังสิเห็นสิย่างมาแล้ว
นี่สวยขนาดเลยดอกนี้ สวยอีหลี
แต่ผักหวานนี่สติ๊กบ่จักบ่นหา
อืม
นี่แหละ นี่แหละบ่เคนเอ้ยดอกกระเจียวขาว ซื้อเพิ่นกับเพลงนิดหนึ่ง ดี
ได้อยู่ได้อยู่
หาหาหา
หาเรื่อยๆ
ใกล้ๆกันบ่มีบ่
หมานถ้าหมานได้หลายเฮาก็ เอาไว้มากินใต้น้ำเนาะ
มัน <laughs>
<laughs> ใต้บ่มีพี่น้อง
อ่าน อ่านสิเอาไว้เมื่อกินใต้แหละเอาให้มันกินอยู่บ้านให้อิ่มก่อนนี่
บ้า
จ้า ในตลาดก็ต้องไปตลาดนัดไปมือหาบ่เจอเนาะบ่เคนเนาะ
จ้ะบ่เห็นเลย
จักตลาดนัดไทยลาวเท่าอุเทนยังบ่ได้ไปอาจจะมีขายแต่ก่อนที่เราสิไปซื้อกินเราลองหาก่อนไม่หยัง
หาก่อน บ่แล้วรอสติ๊กไปเดินกันต่อครับพุ่นเนาะ ป่า สติ๊กเจออีกแล้วพี่น้อง เจอเรื่อยๆเลย
พอแต่ พอแต่บ่เคนปิดกล้อง ว่าย่างโตบอกบ่เคนเปิดเลยนี่บ่เคนถอนไหม
อืม
ถอนให้พี่น้องเบิ่งไหม ดอกจักกะน้อย
ดอกจะกันน้อยเดียว
บางดอกนี่เพิ่นว่าเพิ่นหาก็เกิด
อืม
ไปโค้งไปทางนี้ย่างเรื่อยๆ
คงไปเรื่อยๆนะ สติ๊กอยู่พุ่นบอกคิดเจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว นี่ครับ สวยขนาดเลยพี่น้อง
เคนเจอบ่
เจอจ้าเจอสี สีเดียวเลยเนาะดอนนี่มีแต่สีขาวเนาะสติ๊ก
จ้าสีขาวนี่แหละแซ่บ
อืม สีขาวแซ่บกว่าสีแดงเนาะ
จ้า
ไม่เคยกินเหมือนกันพี่น้อง <laughs> ที่ได้กินวันนี้แหละ สีขาวเคยกินแต่สีแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้บ่เคนชิมว่ามันแตกต่างกันแบบใด
สำรวจเดินหากันไปแบบนี้แหละพี่น้อง สติ๊กบอกเคเจออีกแล้ว สติ๊กเจอมั้งเนี่ยฮัน
ฮึ
อือหือ สู้บอกเคนพี่น้อง เคนคนหมานเด้อนี่
อ้าว บ่เคนคือหมานแท้ล่ะบัดนี้
เคนคนหมานเด้อนี่
หาลัดหน้าบ่เคนก่อนนะ
<laughs> สองดอกสวย
สวยบ่
ๆสวยจ้ะ
เก็บคอเสือก็ยันหะกับไม้ บางเทื่อสายเชือกสายนี่มันสิหะกับไม้นะก้องแก้งก้องแก้ง อันเด เก็บเล็กผสมน้อย
หาต่อครับ เจออีกแล้วพี่น้อง สติ๊กบอกเคเจออีกแล้วเด้อ
สติ๊กยังบ่เจอเลย เจอแต่เบาเคนแล้วบัดนี้
คนหมาน
อ้าว โอเคสติ๊กก็เจอ
จ้ะ อ้าว เจอแล้วสติ๊กเจอแล้วพี่น้อง
อุ้ยเผื่อสิเจอบอกเคนเจอตั้งหลายดอก
<laughs>
นี่ดิ บอกเคนสติ๊กสิแบ่งกันย่างให้ตรงลงไปในร่อง ยูคาเนาะ
จ้ะจะได้ไม่หลง
จะได้บ่หลงจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เป็นหนาไปพี่น้อง
อืมสติ๊กเจอดอกใหญ่ อึ๊บ
สวยว่า
สวย สวยจังเลย
อี
นี่ <laughs> หนักนิดเดียว <laughs> หาหาดอกใหญ่ๆหาดอกใหญ่ๆก่อน
ไปบ่าวเคนไปย่างล่องบ่าวเคนต่อ
เจออีกแล้วสติ๊กเจออีกแล้ว โอเคเจออีกแล้วเด้อ ชึบ นี่แต่สีขาวล้วนๆเลยพี่น้อง
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้วจ้า
โอ้
เจออีกแล้ว
ลุกขึ้นลุกลงค่อยๆเนี่ยเด้อยันพี่น้องลายตา
จ้า
ถือไว้ก่อน
เธอดีใจ ลุกขึ้นลุกลงเร็ว
ถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งย่างมาสติ๊กเจอสติ๊กจึงเอิ้น ฉันบอกเคนสิได้ย่างไปย่างมา อ่ะหากันต่อเนาะ
ไปหาลงไปแบบนี้แหละพี่น้อง อืมเจออีกแล้ว คู่บอกเคขึ้นหลายแท้สติ๊ก
อ้าวบ่เคน หมานแท้ล่ะ บ่เห็นร่องสติ๊กค่ะ ถ้าเห็นเพิ่นก็เห็นชัดอยู่ดอกเนาะ
จ้ามันเป็นสีขาว
เป็นสีขาวตะงานเสียเลย ดอกกระเจียวก็ยังให้แต่บ่าวเคนเก็บบัดนี้
<laughs> ออกให้แต่บอกเคนเก็บเพราะบอกเคนบ่เคยเก็บ ครั้งแรกของบอกเคน
นี่เจอคือกัน
อ้าวเจอแล้ว
เกือบเหยียบ มาเอามาไว้
สติ๊กเจอแล้วพี่น้อง จักรจันทร์
ตัวแรกทั้งป่า
<laughs> จักรจันทร์
จักรจันทร์หรือเมงจักรจันทร์บ่เสียงเลยนี่
จักรจันทร์
โอ้ยแถวภูพานปานนี่เสียงเนาะ ฮั่น หายแล้ว
เงียบนะ
ดีๆยังอ่อนแบบนี้
นี่ ได้เรื่อยๆพี่น้อง
ป่านี้เป็นของเรา <laughs> อยู่กันสองคน
อยู่กันสองคน ชมธรรมชาติบ้านเฮา เอ้ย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 มาเคเจอก่อนสติ๊กประทัดได้หันมาพี่ดิ
เอ๊
สติ๊กหันไปแต่ฝั่งนู้น
แสดงว่าดอกกระเจียวนี่อยากให้แต่คนไทยอ่างทองแก๊บ เจอดุกว่าสาวติ๊กอีก
อ่า
เป็นไง
ดึงพอขึ้นสติ๊ก
ดึงดึงเลย
โอ้เพิ่มมีหน่อขึ้นมาแบบนี้ จะติแตกใบเนาะแม่นบ่สติ๊ก
แม่น เพิ่นสิแตกใบเพิ่นได้ฝนแล้วเพิ่นก็แตกใบแล้วบัดนี้หน้าฝน
ดอกพักใหญ่เลย
เจอคือกัน
เจอคือกัน
สวยมาก นี่ดิ
ติ๊กก็เจอคือกันพี่น้อง ทางไหนเนาะถ้าติ๊กเจอ โอ้ ดอกใหญ่แท้
บ่แม่น บ่แม่นสิยี่สิบปีแล้วบ่ที่สาวติ๊กบ่ได้เก็บดอกกระเจียวนี่ค่ะ
แต่ที่จำความได้ตั้งแต่อยู่กับบ่าวเคนสิบแปด แม่นบ่สติ๊ก
บ่เคนบ่
สิบเจ็ดหรือสิบแปดปี
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีบ่เคยเก็บเลยพี่น้อง โอ้ยดอกใหญ่ขนาด อืม
หอม
มันได้ลุ้นมันได้สนุกตรงนี้เอง
<laughs> แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนน่ะบ่ต้องรุ่นบ่เคนมันสิขาวเต็มเลยแต่คุมื้อนี่มันเริ่มหากินยากแล้วจ้ะ
อืม จ้า
แสดงว่าตรงนี้หาอาจสิเป็นคนบ่รู้
เนาะเนาะ
ถ้าคนรู้เฮาบ่ถึงบ่ทันเฮาค่ะ
เนาะพอเอามาหลาแล้วเนาะ
จ้า แม่นอันนี้หันสุ่มมาได้พี่น้อง สุ่มมา ลงมั่วๆเอาบ่เคนคือได้ดอกนึง
อ้าว
ลงมั่วๆเอาบ่เคนลองแวะเบิ่งเฮ็ดยูคาเนาะ
จ้า
อือพอเจอดอกกระเจียวอยู่เลยบัดนี้
อยู่เลย
ตอนนี้
นะ
นี่ดิ
โอ้
ขาวทั้งป่าบ่บัดนี้ให้ไทใต้เก็บ
ขาว
เย่
พี่น้องคนใต้ มา ในคลิปบ่าวเคนมาเบิ่งนี่ดอกกระเจียวพาเก็บดอกกระเจียวพร้อม
เฮานี่แหละ เฮานี่แหละคนใต้ค่ะนานๆได้กลับบ้าน
ไปสำรวจลงต่อข้างล่างครับ
จัก
นี่ หนึ่งดอก
เจอแล้วบ่
ดอกนี่สงสัย โรยแล้วพี่น้อง เท่าละ เห็นแต่ เขาเรียกอะไรต่อเพื่อน
สุด ขึ้นนี้บัดนี้เนาะ
จ้ะไปขึ้นทางนี้ นี่พี่น้อง ติ๊กเจอแน่
เจอหนึ่งดอก
เก็บเก็บมาดอก
เก็บไปแล้ว
เขียนเจออีกดอกหนึ่งแล้ว
อยู่ไกลบ่เคนสติ๊กก็เลยบ่เอิ้น
ดอกที่สอง ได้สองดอกแล้ว
สองดอกเลยบ่
จ้า
สองดอกสองดอกสองดอก
วนขึ้นมาทางนี้เดินเรื่อยๆ
โอ้ต้น ต้นผักติ้ว ถ้าเป็นยามเฮ็ดนี่เก็บแล้วนี่
<laughs> ใส่แกงเห็ดเนาะ
ยอดอ่อนอ่อนผักติ้วก็เลยคือ มันเกิดเองตามธรรมชาติ
ติ้ว
ฮึบ
ติดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไล่ไปเรื่อยๆนะสติ๊กเนาะ
จ้า สติ๊กเจอบ่าวเคน
ติ๊กเจอแล้ว
ยังไง สวยมาก พอดีกินเลยบ่อ่อนบ่แก่ นี่
ของพ่อเคน
ส่งสายตาไปอุ้ยผู้เด็ดแต่ไกลเลย
โอ้โหเห็นแต่ไกลเลย
มองมันสีขาว
สีขาว
ตาดีปะ
ตาดีแล้วตาดีแล้ว
นี่นี่อีกดอกนึง
อืม
โอเคพาพี่น้องไปเก็บดอกก่อนไป
นะ เดี๋ยวพ่อเคนเก็บดอกนี้ก่อน
หญ้าเพกเนาะมันแรง
ใช่ สวยมากเลยดอกนี้ ดอกฟักใหญ่เลย อืม
ได้หลายเลยได้
ได้หลายแล้วพี่น้องนี่ดิ
ดิ
ขาวงามขนาดเลย
พอดี
ช่อนี้สวยๆ ไปเดินต่อ สติ๊กเดินลงมาเรื่อยๆนี่บ่าวเคนเจออยู่นี่ดอกนึงสติ๊ก
เดี๋ยวติ๊กก็เจอดอกนึง มาเก็บนะสติ๊กพี่น้ำ
จ้าเดี๋ยว เคนได้สองดอกอ่อนๆเลย
อุ้ยหลายหลาย ถือว่าหลายจ้ะ
หลาย ม่วนพร้อม ม่วน
<laughs> ครั้งแรกของเราเคน ม่วนแต่ก็แซบ เจียวขาว นี่ สวย มอบให้บ่าวเคน
โอ้ยสวยจังเลย
มันมีดอกกุหลาบเด้อ
มันจะดอกกระเจียวนี่บะ
แต่ดอกเจียวนี่แหละ
ไปพี่น้อง
<laughs>
พี่น้อง ขาว ขาวเชอะเลย
เจออีกแล้วบ่จ้า
จ้าสติ๊กขาวเชอะเลยดอกนี้ ขาวสวยขนาดเลย คุ้มค่าเลยพี่น้อง มาดอนนี่คุ้มเลย
ตอนแรกอ่ะ พ่อและสติ๊ก ย่างดอนเข่าตอนแรกค่ะเนาะบอกเคนเนาะ
ดอนแรกมั้เห็นดอกกระเจียวสองดอกสามดอก
เจอ สองดอกบอก
สองดอก
กระเจียวแดงสองดอก นี่แต่พาบอกเคนแวะเบิ่งเฮ็ดเพิ่งขมเผื่อมันออกเลยฟุกแบบนี้
มาตอนนี้ ฮ่าหอมชื่นใจขนาดเลย
ไปมันเฮาสิย่างขึ้นเป็นอีกเนาะ
จ้า
ขึ้นขึ้นลงลงกันพี่น้อง
เจออีกแล้วพี่น้อง อุ้ย <laughs> นี่ครับ สาวติ๊กบอกเคเจออีกแล้วเด้อ สาวติ๊กอยู่ข้างล่างนู่น
อ่าน
เห็นแต่ป่ายตีนอยู่นี่อยู่นี่อยู่
ติ๊กคือบ่เจอ ถ้าถ้าหาหอยเลื่อยเป็นนี่
<laughs>
หอยเลื่อยมีได้นี่บอกเคน
บ่
จ้า
บ่กินบ่จักไม่เลื่อยเป็นอะไร
สติ๊กเห็นเปลือกมันบ่แม่นหยังดอก
อืม แดดก็เริ่มออก ยิ่งเดินก็ยิ่งเจอพี่น้องนี่ อีกหนึ่งดอก จะไปดูกันสาวติ๊กเจออยู่บ่
โอเคสติ๊กเจอ หนึ่งดอก นั่นนั่นนั่นเหยียบด้าน
โอ้โห นี่ เล็งหาแต่สาวติ๊กลืม ลืมดูเลยดอกนี้
เหยียบให้เลยเสียใจขนาดแล้ว
ชึบ
นี่ดิ บอกกินถอนเลย
อ๋อดอกเบลเลอร์เลย
สวยเนาะ มันมีฮุบอยู่บ่พี่น้อง หรือมันบานแบบนี้ทั้งวันทั้งคืน หรือว่าค่ำมาแล้วมันฮุบ
นี่ดอก อ้วนๆขาวๆ
เห็ดหลายแล้ว
ได้หลายแล้ว ดอกเคียนเจออีกแล้วสติ๊ก
อืมสติ๊กก็เจอคือกัน
นี่ เดี๋ยวว่าเคเก็บดอกนี้ก่อน
สองดอกเลยโบเคน
อืมสติ๊กเจอสองดอกทางพุทธอุ้ยบอกเคเจออีกดอกนึงแล้วเดี๋ยวว่าเคเก็บก่อน
ห้า เก็บกันเลยเดี๋ยวค่อยมา ถ่ายพี่น้องเบิ่งสองดอกนี่ ดอกไม้ป่าโอเคสติ๊กเจอดอกไม้ป่าหอมหอม
สองดอก นะขึ้นไปดูของสาวติ๊ก
นางไม้เบาหรือผีบ้าข้างทาง
ทัดโห ทัดโหอีก
นี่มันหอมดอกนี่ค่ะ เป็นต้นบักใหญ่เป็นพุ่มนี่ย่างผ่านนี่เอ้าฮันนี่ดอกค่ะ บอกเคนเห็นยัง
จ้า อีกดอกนึง
สติ๊กบ่เห็นนะคะผุนๆของสติ๊กดอกกระเจียวที่สติ๊กเห็นค่ะ
สาม
ป่าที่เรามาหานี่ป่าอยู่ไสบ่เคนบอกพี่น้องดู
คิดบ่จื้อ
<laughs> ป่า
บ่จื้อ
ป่าบ้านโคกก่อง
อืม
<laughs> ป่าเฮ็ดบ้านโคกก่องแต่บ่รู้เพิ่นเอิ้นว่าป่าหยังอยู่นี่ แต่ว่าอยู่บ้านโคกก่องเนาะ เขามี เอฟ ซี อยู่โคกก่องหนองอีเลิงได้บ่เคน
จ้า คิดจำชื่อหมู่บ้านยังบ่ค่อยได้พี่น้อง
ถ้าอยู่กรุงเทพนี่มาเพิ่นอยู่กรุงเทพหันนี่มาเก็บเฮ็ดอยู่ดอนบ้านโคกก่องเด้อจ้ะสองดอก ดอกนี้โรยเลย แก่เลย อุ้ย
อืม
ตัวแก่อยู่นำกันสามดอกเลยบ่เคนพอดี จุ่มอยู่
อืม
มันหาแก่หมดเลย
ช่อเลยเนาะ ยังอีกดอกนึง
โอ้เดี๋ยวก็แก่เลยหั่นดิ
อืม
แสดงว่าโดนนี่บ่มีคนมาเก็บ
เนาะแก่หมดเลย นี่
บ่จักบ่หรือแนวใด
พี่น้อง ไปลุยกันต่อ พากันออกมาถึงรถแล้วพี่น้อง นี่ผลงานของเรา โอ้ หลายๆเด้อกำปักใหญ่พุ่นเลย
ได้หลาย มากำให้เบิ่ง สองมือพุ่นแหละนี่ เห็นดิ
ดิ
ดิพี่น้อง
ถ้าซื้ออยู่บ้านก็ถ้าซื้อก็หลายสิบบาทไปเลยนี่เนาะสติ๊กเนาะ
ยันบ่ขาดห้าสิบบ่เคนกำนี่ค่ะ สวยว่า
ดอกกระเจียว
เจียวแดงได้จักดอกนะ
สองดอกจ้าที่เหลือเป็นกระเจียวขาวล้วนๆเลยอืม
สองดอก ดิ โอ้ยหมานบ่ผิดหวัง
มาบ้านกะ
อยากหาของอยากของกินตามฤดูกาลบ้านเฮาอ่ะพี่น้อง
<laughs> ครับ
ยามนี้มีดอกกระเจียวที่จริงต้องได้จับตักจักกะจั่นเนาะแต่นี่พี่น้อง
จ้าแต่ยังบ่เห็น
เงียบกริบ
เงียบกริบเลยนะป่าปีนี้
บ่มีบ้านสติ๊กค่ะ
จ้า
ถ้ามีต้องซื้อกินเอา
พาสติ๊กมาย้อนอดีตวัยเด็ก <laughs> เก็บดอกกระเจียวหาของป่าเนาะ
จ้า นี่แหละความสุขเวลาได้มาบ้าน
เพราะ พอเราใช้ชีวิตแต่อยู่ภาคใต้หาแต่ของภาคใต้พี่น้อง เอาครับคลิปนี้ก็ถือว่า หมานนะสติ๊กเนาะพอได้อยากได้กินครับ
จ้า บ่าวเคนก็ได้หูจักดอกกระเจียวนำมีสองสีเนาะ
ครับผม
สีขาวสีแดง
สนุกขนาดเลยบางที
ส่วนรสชาติเดี๋ยวบ่าวเคนสิได้ชิม
ครับผม
จ้า
เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า